อีซูซุดึง 3 คนดัง 3 วงการ สะท้อนภาพลักษณ์ความสำเร็จที่เหนือกว่าในแบบ All New Isuzu Mu X ยังคงเดินหน้ารุกตลาดเพื่อขยายกลุ่มเป้าหมาย รถอเนกประสงค์รุ่นใหม่หมด All New Isuzu Mu X ต่ออย่างไม่หยุดยั้งสำหรับตรีเพชร Isuzu Sales แม้จะโกยยอดจองสวนกระแสโควิด -19 และสภาวะเศรษฐกิจที่ชะลอตัวไปอย่างท่วมท้น หลังเปิดตัวได้เพียงไม่นานก็ตาม โดยในครั้งนี้คุณปนัดดาเจนนวาสิน กรรมการรองผู้จัดการ บริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัดได้เปิดเผยว่า นับตั้งแต่เปิดตัวเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว รถธงคันใหม่ของ Isuzu All New Isuzu Mu X ก็ได้สร้างกระแสความร้อนแรงในวงการรถยนต์เมืองไทยอย่างต่อเนื่อง เพราะสามารถตอบโจทย์ความต้องการของผู้ใช้รถได้ครบครัน ทั้งด้านดีไซน์ เทคโนโลยี และระบบความปลอดภัยสมบูรณ์แบบ และเพื่อเป็นการตอกย้ำภาพลักษณ์ของยนตรกรรม ที่สะท้อนตัวตนของผู้ขับขี่ อีซูซุจึงเลือกเฟ้นผู้ที่มีชื่อเสียง 3 คนจากวงการต่างๆ คือคุณซีฉัตรปวี ตรีชัชวาลวงศ์เจ้าหญิงแห่งวงการไอที คุณโตศักดิ์สิทธิ์เวชสุภาพรศิลปินชื่อดัง และคุณรวิทย์ หาญอุตสาหะ นักธุรกิจและนักสร้างแรงบันดาลใจ มาร่วมสะท้อนการเดินทางสู่เป้าหมายแห่งความสำเร็จด้วยตัวเอง ซึ่งตรงตามนิยาม เหนือทุกความเชื่อ เหนือทุกความสำเร็จ Originality Redefined ของ All New Isuzu Mu X เพราะความสำเร็จไม่มีแพทเทิร์นเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนได้ค้นพบความสำเร็จในแบบฉบับของตัวเอง ซึ่ง Isuzu มั่นใจว่าจะสามารถขยายฐานลูกค้าของ All New Isuzu Mu X ให้กว้างยิ่งขึ้นไปอีก โดย 3 คนดังที่เข้าร่วมในโครงการนี้ประกอบด้วย ซีฉัตรปวี ตรีชัชวาลวงศ์เพราะความสำเร็จไม่ได้มีแค่รูปแบบเดียว ความสำเร็จที่เกิดจากการไม่เคยหยุดพัฒนา และเลือกทางเดินให้ตัวเอง เริ่มต้นความฝันด้วยการเป็นนักข่าวรุ่นใหม่ไฟแรง ที่นำความหลงใหลด้านไอทีมาต่อยอด เป็นผลงานอันโดดเด่นเป็นที่ยอมรับ จนได้รับสมญานาม เจ้าหญิงแห่งวงการไอที โตศักดิ์สิทธิ์เวชสุภาพรเพราะความสำเร็จมีได้หลายเส้นทาง อีกมุมมองของความสำเร็จที่สามารถเลือกเองได้ ผู้สร้างความสำเร็จหลายด้านให้ตัวเอง ด้วยการเปิดรับสิ่งใหม่ๆ เริ่มต้นจากเส้นทางของนักดนตรี จนมีชื่อเสียง จนก้าวสู่การเป็นศิลปิน และโปรดิวเซอร์ระดับประเทศ รวิทย์ หาญอุตสาหะ เพราะความสำเร็จเรากำหนดเองได้ ความสำเร็จที่แบ่งปันและเรียนรู้ไปด้วยกัน จากผู้นำเครื่องสำอางแบรนด์ไทย ให้ทะยานสู่ความสำเร็จระดับโลก สู่วิทยากรผู้สร้างแรงบันดาลใจในการทำธุรกิจ เจ้าของเพจและรายการพอดแคสต์ Mission to the Moon ที่มีผู้ฟังมากเป็นอันดับต้นๆของเมืองไทย ทั้งนี้คุณผู้ชมที่สนใจสามารถรับชมผ่านช่องทางออนไลน์ที่ YouTube Isuzu Thailand Official Facebook Fanpage All New Isuzu Mu X ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป